น้องๆ ยู ยี่สิบ ทำเต็มที่แล้ว สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปติดตาม ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่กรุงนูซุลตัน ประเทศคาซัคสถานนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทีมสาวไทยลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีนะครับ ทีมสาวไทยลงสนามไปแล้วเกมแรกและเอาชนะอิหร่านไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ขณะที่เกาหลีใต้เพิ่งจะลงสนามเป็นเกมแรกนะครับ โดยทีมสาวไทยได้ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเข้ามาคุมทีมข้างสนามนะครับ และยังมีผู้เล่นคนอื่นๆซึ่งประกอบไปด้วยสุชานันท์แน่นอุดร นันทิการ ธัญภู ดลพรสินโพ อัมพาสนสุรัตน์ ชลันทรตรงทิ และพิญญดาโต๊ะพ่อนะครับในการแข่งขันเซตแรกเกาหลีเริ่มต้นเกมได้ดีนะครับ เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับ พอมาถึงเซตที่สอง สาวไทยนะครับ ก็ยัง เอ่อ รับบอลเสิร์ฟและรับบอลตบยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เกาหลีใต้ชนะไปอีกนะครับ ในเซตที่สอง ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับ พอมาถึงเซตที่สามนะครับ สาวไทยกลับมาเล่นได้ดี เอาชนะไปได้ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่รวมไปถึงเซตที่สี่ด้วยนะครับ สาวไทยก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ตีเสมอ สองต่อสอง เซตนะครับ พอมาถึงเซตที่ห้า เกมของทั้งสองทีมยังสูสีกันอยู่นะครับ เกาหลีใต้นำไปแล้ว สองต่อศูนย์ นะครับ แต่ว่าสาวไทยก็ยังแซงมาได้ สามต่อสอง นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเกาหลียังครองเกมได้ดีกว่า และทำเกมลุกได้อย่างเด็ดขาดก่อนที่จะเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับ ซึ่งสรุปผลการแข่งขันเกาหลีใต้ชนะไทย สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก และ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับ เกาหลีใต้นะครับ คว้าชัยชนะเป็นเกมแรกเก็บมาได้สองคะแนนนะครับ ส่วนทีมสาวไทยแม้จะแพ้ในเกมนี้ แต่ก็ยังได้หนึ่งแต้ม และรวมผลงานลงเล่นไปสองเกมนะครับ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ทีมสาวไทยมีสี่คะแนนนะครับ ซึ่งยังได้ลุ้นเข้ารอบในเกมนัดสุดท้ายนะครับ เกมนัดต่อไปนะครับ นัดสุดท้ายของรอบแรก ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติคาซัคสถาน เจ้าภาพนะครับ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลก็สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Facebook เอ วี ซี Asian Volleyball นะครับ ก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับ ก็เอาใจเชียร์น้องๆกันด้วยนะครับ พวกเราทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ